สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะจะมาแนะนำหนังสือ4เล่มที่ทาง SolClub ได้จัดทำขึ้น มาดูนะคะว่ามีหนังสืออะไรกันบ้างนะคะ ไปดูหนังสือเล่มแรกนะคะ หนังสือเล่มแรกนะคะก็จะเป็น หนังสือเล่มนี้ก็คือจะเป็นหนังสือไวยากรณ์ดีเกาหลี1นั่นเอง หนังสือเล่มนี้นะคะก็จะได้อธิบายไวยากรณ์ระดับต้น แล้วก็มีระดับกลางแล้วก็ระดับสูงให้ด้วยนะคะ หนังสือเล่มนี้นะคะได้อธิบายไวยากรณ์อย่างละเอียดนั่นเอง แล้วก็ พร้อมกับคำศัพท์ในการสอบวัดระดับ แล้วก็นะคะมีประโยคตัวอย่างเพื่อให้เข้าใจยิ่งขึ้นได้ด้วยนะคะ หนังสือเล่มนี้นะคะเหมาะสำหรับครูอาจารย์ผู้ที่สอนภาษาเกาหลีหรือว่านักเรียนนักศึกษา หรือว่าผู้ที่ต้องการสอบวัดระดับภาษาเกาหลีระดับต้นนั่นเอง หรือว่าผู้ที่จำเป็นต้องใช้ภาษาเกาหลีในการทำงานก็ใช้ได้นะคะ เพราะว่า มีไวยากรณ์ที่ใช้ในชีวิตประจำวันให้ด้วยนะคะ ในหนังสือเล่มนี้นะคะก็จะมีไวยากรณ์นะคะ119 ตัว แล้วก็มีคำศัพท์ในการสอบโทปิก1ก็คือ 1,561 คำนั่นเอง แล้วก็ มีประโยคตัวอย่างนะคะจากเจ้าของภาษาให้ด้วยนะคะ ในหนังสือยังอธิบายนะคะไวยากรณ์อย่างละเอียดแล้วก็เข้าใจง่ายนั่นเอง เนื้อหาข้างในนะคะมาดูกันนะคะ ก็จะอธิบายนะคะไวยากรณ์อย่างละเอียดนะคะ แล้วก็พร้อมประโยคตัวอย่างนะคะที่เราเห็น นี่นะคะ หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็มีคำศัพท์นะคะ แบ่งเป็นหมวดหมู่นะคะ ให้เราด้วยนะคะ หนังสือเล่มนี้นะคะ ราคา 350 บาทนะคะ ยังไม่รวมค่าส่งนั่นเอง ถ้าหากท่านไหนนะคะ ต้องการรู้ไวยากรณ์อย่างละเอียด หรือว่าต้องการที่จะสอบโทปิก1ก็แนะนำนะคะ หนังสือเล่มนี้เลยค่ะ ถัดมานะคะก็จะเป็น หนังสือสรุปข้อสอบ แต่ว่าอันนี้นะคะจะเป็นสรุปข้อสอบอิกกีนะคะ คือการอ่านเพียงอย่างเดียว เป็นหนังสือนะคะสรุป ข้อสอบนะคะโทปิก1ก็คือ เป็นการสอบวัดระดับความสามารถภาษาเกาหลีระดับต้นนั่นเอง ในหนังสือนะคะก็ จะมีตัวอย่างข้อสอบแล้วก็เฉลยคำตอบให้นะคะ มีข้อสอบนะคะจำนวน 120 ข้อ พร้อมกับคำแปล แล้วก็ เฉลยคำตอบ ในเนื้อหาหนังสือนะคะก็จะมีอธิบายคำศัพท์ให้ด้วยนะคะแล้วก็อธิบายแกรมมาอย่างละเอียดนะคะมาดูหน้าตาข้างในนะคะก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ก็จะอธิบายแกรมมาให้เราอย่างละเอียด แล้วก็นะคะ ก็จะมีข้อสอบนะคะพร้อมกับเฉลยนะคะก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ได้แปล บทความให้เราด้วยนะคะแล้วก็มีเฉลยให้เราด้วยนะคะ หนังสือเล่มนี้นะคะก็ เหมาะสำหรับนะคะผู้ที่จะสอบ โทปิกระดับต้นนะคะแล้วก็ เหมาะสำหรับผู้ที่จะอ่านแค่อิกกีก็คือข้อสอบการอ่านเพียงอย่างเดียวนั่นเอง หนังสือเล่มนี้นะคะราคา 250 บาทนะคะยังไม่รวมค่าส่งนั่นเอง ถัดมานะคะก็จะเป็นหนังสือติว ข้อสอบโทปิก 1 แต่ว่าหนังสือเล่มนี้จะแตกต่างจากเล่มเมื่อกี้นะคะ เพราะว่าหนังสือเล่มนี้นะคะจะ รวมทั้งหมดเลยนะคะมีทั้งทึดกีก็คือการฟังแล้วก็อิกกีก็คือการอ่าน ในเนื้อหาหนังสือเล่มนี้นะคะก็จะมี ข้อสอบการฟัง 120 ข้อ ข้อสอบการอ่าน 120 ข้อนะคะพร้อมกับตัวอย่างข้อสอบ แล้วก็พร้อมคำแปลแล้วก็เฉลยคำตอบให้เราด้วย หนังสือเล่มนี้นะคะยังแถมคลิปวิดีโอ ฝึกทำข้อสอบการฟังให้ด้วยนะคะ 4 ชุด แล้วก็นะคะ ได้อธิบายไวยากรณ์แล้วก็คำศัพท์ ได้ละเอียดนะคะในหนังสือเล่มนี้นั่นเอง หนังสือเล่มนี้นะคะเหมาะกับ ผู้ที่ต้องการจะสอบโทปิกระดับต้นนั่นเอง แล้วก็นะคะ ต้องการฝึกทำข้อสอบด้วย หนังสือเล่มนี้นะคะราคา 450 นะคะยังไม่รวมค่าส่งนั่นเอง มาดูเนื้อหาข้างในนะคะก็จะ มีการอธิบายนะคะ แกรมมาอย่างละเอียดนะคะพร้อมกับประโยคตัวอย่างนั่นเอง แล้วก็จะมีนะคะ ข้อสอบ พร้อมกับ แปลแล้วก็เฉลยให้นะคะหน้าตาจะเป็นแบบนี้นะคะ นะคะ ก็จะมีการ แปลบทความให้เราเรียบร้อยนั่นเอง แล้วก็ อธิบายให้ด้วย แล้วก็เฉลยคำตอบให้เราด้วยนะคะ หนังสือเล่มนี้นะคะก็เหมาะกับผู้ที่ต้องการสอบโทปิก 1นะคะ แล้วก็ต้องการ ติวให้ครบถ้วนมีทั้งทึดกีอิกกีนั่นเองนะคะ ก็แนะนำหนังสือเล่มนี้เลยค่ะ หนังสือเล่มนี้นะคะ ราคา 450 นั่นเองยังไม่รวมค่าส่งนะคะ ถัดมานะคะก็จะเป็นหนังสือ ติวข้อสอบนะคะ โทปิก 2 นั่นเองก็จะยากยิ่งขึ้น หนังสือเล่มนี้นะคะ จะเป็นหนังสือติวข้อสอบโทปิก 2 ก็คือระดับ 3-6 นั่นเอง ในหนังสือนะคะก็จะประกอบไปด้วยตัวอย่างข้อสอบ การอ่าน การฟังแล้วก็การเขียน แล้วก็มีแบบฝึกหัดการเขียนให้เราด้วยนะคะ เพื่อที่จะฝึกเขียนนั่นเอง พร้อมกับคำแปลแล้วก็เฉลยคำตอบให้เราด้วยนะคะ แล้วก็แถมนะคะคลิปวิดีโอฝึก การทำข้อสอบการฟังให้ด้วยนะคะ แล้วก็ มีสำนวนให้เราจำนะคะ แล้วก็ มีไวยากรณ์นะคะที่ต้องใช้ในการ สอบนะคะโทปิก 2 ด้วย แล้วก็มีคำศัพท์ให้เราจำไปทำข้อสอบนั่นเอง มาดูเนื้อหาข้างในนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ก็จะมีการแปลบทความให้เราเรียบร้อยนะคะ พร้อมเฉลยคำตอบให้เรานะคะ เพื่อที่เราจะแปลได้ถูกนั่นเองนะคะ แล้วก็นะคะ มีการอธิบายนะคะ แกมมาอย่างละเอียดนั่นเอง เพื่อที่จะให้เราเข้าใจมากขึ้นนะคะ จะได้ทำข้อสอบได้ถูกนั่นเองนะคะ แล้วก็นะคะ ตอนท้ายก็จะเป็นคำศัพท์นะคะ ก็จะแบ่งเป็นคำศัพท์เป็นหมวดหมู่ก็คือกริยาบอกสภาพ กริยาการกระทำให้เราเบ็ดเสร็จนะคะ แล้วก็มีสำนวนนะคะ ที่ใช้ในการทำข้อสอบโทปิก 2 ให้เราจำด้วยนะคะ ถ้าท่านไหนนะคะที่จะสอบโทปิก 2 นะคะ ก็แนะนำหนังสือเล่มนี้นะคะ ให้ไปอ่านนะคะ ก่อนทำข้อสอบนั่นเอง หนังสือเล่มนี้นะคะ ราคา 650 บาท ยังไม่รวมค่าส่งนั่นเอง ถ้าหากท่านไหนนะคะ สนใจหนังสือก็ LINE หรือว่า inbox มาได้เลยนั่นเอง นี่ก็คือหนังสือทั้งหมดนะคะที่ทาง SolClub ได้จัดทำขึ้นนั่นเอง ถ้าหากท่านไหนนะคะสนใจ หรือว่าอยากรู้รายละเอียดเพิ่มเติมก็ LINE หรือว่า Inbox มาได้เลยค่ะ